ศพของเด็กเล็กคนหนึ่งที่ชั้นสองของบ้าน ซึ่งบ้านนั้นเป็นบ้านร้าง ศพนั่นนอนหน้าหงายอยู่บนพื้น
เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป ซึ่งอาจจะมีภาพหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ จึงไม่ควรรับชมรายการประเภทนี้ตามลำพัง
Mary Bell ฆาตกรเด็กโรคจิต เรื่องราวของ Mary Bell นั้นแสดงให้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่าง กล่าวคือ เธอเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่มีอายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ ตอนที่เธอก่อคดี เธอมีอายุเพียง 10-11 ปีเท่านั้น แสดงให้เห็นว่าฆาตกรต่อเนื่องมีหลากหลายอายุ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง คนแก่ หรือแม้กระทั่งเด็กก็ตาม สามารถที่จะเป็นฆาตกรต่อเนื่องได้เหมือนกัน Mary Bell ทำให้คนอื่นเห็นว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงดูในสภาพแวดล้อมที่ดูเลวร้าย พ่อแม่ไม่ได้ทำตัวเป็นผู้ปกครองที่ดี ส่งผลสุดท้ายให้เด็กจะกลายมาเป็นฆาตกรได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้เด็กเติบโต เด็กก็สามารถฆ่าคนโดยที่ไม่มีความรู้สึกผิดเลยแม้แต่น้อย Mary Bell เกิดวันที่ 26 พฤษภาคม ปี 1957 ในเมืองนิวคาสเซิลทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ เป็นบุตรของนางเบ็ตตี้เบล นางเบ็ตตี้เบลเป็นโสเภณีติดยาที่ชอบออกจากบ้านเพื่อไปทำงานในกลาสโกว์ เธอเป็นโสเภณีประเภทซาดิส ชอบเล่นแส้และเครื่องพันธนาการ ตอนที่เบ็ตตี้ท้องแมรี่ เธอมีอายุเพียง 17 ปีเท่านั้น แมรี่เกิดมาโดยที่ไม่มีพ่อ ซึ่งพ่อของแมรี่ก็คือบิลลี่ เป็นคนรักของเบ็ตตี้ แต่เนื่องจากเธอรับเงินช่วยเหลือจากประกันสังคม เธอจึงสอนแมรี่ให้เรียกบิลลี่ว่าลุงแทน บิลลี่ พ่อของแมรี่ ซึ่งแมรี่ก็เชื่อว่าเป็นลุงตลอดเวลา ซึ่งเขาก็ไม่มีอาชีพอะไร เป็นแค่หัวขโมยเล็กๆน้อยๆ เคยจับกุมในข้อหาโจรกรรมมาแล้ว และแต่งงานกับเบ็ตตี้หลังจากที่แมรี่เกิด อย่างไรก็ตาม เบ็ตตี้นั้นเกลียดแมรี่มาก กล่าวกันว่าเบ็ตตี้พูดกับพยาบาลว่าหลังจากที่คลอดแมรี่เสร็จเป็นคำแรกว่าเอาสิ่งนั้นไปให้ไกลๆจากฉัน นอกจากนี้ความจริงที่น่าตกใจอีกอย่างก็คือเบ็ตตี้มีความคิดที่จะฆ่าแมรี่มากกว่าหนึ่งครั้ง โดยพยายามฆ่าให้ตายให้เหมือนอุบัติเหตุในช่วงไม่กี่ปีแรกที่เกิดมา หลังจากที่แมรี่ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมต่อเนื่อง เธอยังอ้างอีกว่าเธอถูกล่วงละเมิดทางเพศ แม่ของเธอบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายในขณะที่เธออายุยังน้อย ส่วนสภาพในบ้าน ตำรวจที่เคยไปบ้านของแมรี่ก็ถึงกล่าวมาว่า ไม่รู้สึกว่ามันเป็นบ้านเลย มันเหมือนเปลือกหอย และสิ่งที่บอกว่าสิ่งมีชีวิตก็คือเสียงหมาเห่า เบ็ตตี้นั้นไม่เป็นแม่ที่ดีเลย เขาไม่ได้เป็นแม่ที่ดีแม้แต่น้อย กล่าวกันว่าแมรี่ถูกจับ เธอก็เอาเรื่องของลูกของเธอไปขายในหนังสือพิมพ์ พยายามทำตัวออกสื่อให้กำลังใจลูกสาว เขียนข้อความบทกวีออกมาเล่ขาย ดังนั้นจึงไม่แปลกใจเลยว่าแมรี่มีพฤติกรรมแปลกมาตั้งแต่เด็ก มักจะมีเรื่องทำร้ายร่างกายเด็กคนอื่นอยู่บ่อยๆ อย่างไม่ค่อยมีเหตุผล เธอเคยบีบคอซูซานซึ่งเป็นญาติ เพียงเพราะว่าซูซานนั้นไม่ได้ให้ของขวัญวันเกิดของเธอ บางคนถูกเธอผลักลงมาจากกันศาสตร์อย่างไม่มีเหตุผล นอกจากนี้แมรี่ยังมีนิสัยที่ใครๆ ต่างไม่ชอบเธอ ตรงที่เธอฉลาด ไม่รู้จักอาย เธอชอบโกหก ชอบโอ้อวด ไม่รู้จักสำนึกผิดที่ตนทำกับคนอื่นเอาไว้ แต่การกระทำของเธอนั้นก็อยากจะเป็นจุดสนใจต่อสายตาของผู้อื่น วันที่ 25 พฤษภาคม ปี 1968 ย่านนิวคาสเซิล ทางตอนเหนือของอิงแลนด์ เวลา 23.30 น.เด็ก 3 คนได้พบศพของเด็กเล็กคนหนึ่งที่ชั้น 2 ของบ้าน ซึ่งบ้านนั้นเป็นบ้านร้าง ศพนั่นนอนหน้าหงายอยู่บนพื้น ลักษณะมีเลือดไหลออกจากปาก แก้มและคางมีน้ำลายฟูมเลอะเทอะ อยู่เป็นจำนวนมาก ใกล้ๆกับศพมีขวดแอสไพรินเปล่าตกอยู่ จากการสอบสวนพบว่าเหยื่อที่เคราะห์ร้ายก็คือมาร์ตินบาราว อายุ 4 ปี สาเหตุจากการเสียชีวิตยังไม่แน่ชัด ตอนหลังถึงรู้ว่าแมรี่เบลรัดคอและถูกทิ้งที่บ้านร้าง มีพยานให้การว่าเขาพบมาร์ตินครั้งสุดท้ายคือบ่าย 3:15 น.ของวันนั้น มาร์ตินเดินไปซื้อขนมที่ร้านและแวะที่บ้านของป้าเพื่อกินขนมปัง เขาออกจากบ้านของป้าเวลาบ่าย 3:20 น.ก่อนจะพบเป็นศพในเวลาบ่าย 3:30 น.ตอนแรกตำรวจเชื่อว่าสาเหตุของเด็กเสียชีวิตนั้นเป็นแค่อุบัติเหตุ แต่ชาวบ้านไม่พอใจกับการสืบสวนดังกล่าว เพราะคิดว่ายังไงก็เป็นฆาตกรรมมากกว่า จึงรวมตัวกันประท้วง วันรุ่งขึ้นหลังจากการตายของมาร์ติน มีเด็กผู้หญิง2คนมายังบ้านของมาร์ติน ทั้งสองก็คือ Mary Bell อายุ 10 ขวบ และนอร์มาเบล อายุ 13 ขวบ แมรี่และนอร์มามีนามสกุลเดียวกันก็จริง แต่ไม่ได้เป็นญาติกัน นอร์มาไม่มีส่วนรู้เห็นจากการฆาตกรรมของมาร์ติน ริต้าซึ่งเป็นป้าของมาร์ตินให้การในภายหลังว่า เด็ก2คนมาที่บ้านของเธอเพื่อก่อกวน แมรี่ได้ถามคำถามที่เสียดแทงใจเธอด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มเกี่ยวกับการตายของมาร์ตินในทำนองที่ว่า ป้าคิดถึงมาร์ตินไหม ป้าร้องไห้มาร์ตินหรือเปล่า มาร์ตินตายแล้วเหงาไหม มาร์ตินตายแล้วร้องไห้หรือเปล่า แล้วแมรี่นี่เองเป็นคนมาแจ้งให้ริต้าทราบว่าหลานของเธอตายอยู่ที่ตึกร้างในวันเกิดเหตุ จูนบาราว แม่ของมาร์ตินก็โดนเด็กแสบ2คนก่อกวนเช่นกัน เธอหมุนตัวไปรอบๆและยิ้มแย้มแบบเด็กน่ารักทั่วไป เธอบอกว่าเธอขอพบมาร์ติน ฉันบอกว่ามาร์ตินตายแล้ว เธอก็ยิ้มตอบ ก็รู้แล้วว่ามาร์ตินตาย ก่อนที่ฉันจะโกรธกับคำถามนั้น ฉันก็ปิดประตูดังใส่หน้าเธอ เช้าของวันที่ 27 พฤษภาคม สถานรับดูแลเด็กเดเลเซอร์ ใกล้กับที่เกิดเหตุที่มาร์ตินเสียชีวิต ถูกรื้อค้นข้าวของกระจุดกระจายเกลื่อนพื้น แต่ที่รบกวนจิตใจและน่ากลัวมากกว่านั้นก็คือ ตำรวจพบกระดาษ4แผ่น เขียนด้วยลายมือวัดปะปนอยู่ในกองเครื่องเขียน ข้อความว่า แผ่นที่1 ฉันฆ่าคนและฉันจะกลับมาใหม่ แผ่นที่2 เราฆ่าคน ระวังแฟนนี่และแฟกกอตให้ดี แผ่นที่3 เราฆ่ามาร์ตินบราวน์ไอ้สารเลว แผ่นที่4 พวกแกพลาด เพราะเราฆ่ามาร์ตินบราวน์ตายแล้ว จงระวังแฟนนี่และแฟกกอตจะเป็นคนต่อไป ในครั้งแรกตำรวจคิดเชื่อว่าเป็นการเล่นตลกเสียมากกว่า จึงโยนทิ้งกระดาษพวกนั้น และในวันเดียวกัน แมรี่ก็เขียนในสมุดบันทึกของโรงเรียน ในบันทึกมีรูปวาดของเด็กผู้ชาย อยู่ท่าทางเดียวกับมาร์ติน ตอนที่พบศพ มีขวดใกล้ๆเขียนคำว่า ยา มีชายคนหนึ่งเดินมาที่เด็กและข้อความว่า วันเสาร์อยู่ที่บ้าน แม่ให้ฉันไปถามนอมาว่าจะให้ไปซื้อของด้วยกันไหม เราไปด้วยกันและกลับมาตามถนนเกรต เห็นมีคนมุงอยู่ที่บ้านหลังเก่า ฉันถามว่าเกิดอะไรขึ้น มีเด็กคนหนึ่งนอนตาย แต่สมุดของแมรี่ไม่สะกิดใจครูเลยแม้แต่น้อย วันศุกร์สัปดาห์เดียวกัน Mary Bell และนอมาถูกจับกุมได้คาหนังคาเขาฐานบุกรุกสถานรับดูแลเด็กที่เดเนเชอรี่ แต่ปฏิเสธการบุกรุกคราวก่อน และถูกปล่อยตัวมาอยู่ในความควบคุมของผู้ปกครองไปจนกว่าจะส่งฟ้องศาลเยาวชน สัปดาห์ถัดมาเด็กผู้ชายคนอื่นเห็นแมรี่กระโจนใส่นอมาที่บ่อทราย แมรี่เตะหน้าของนอมาพร้อมตะโกนว่าฉันเป็นฆาตกร และเธอก็ชี้ไปที่ตึกร้างที่พบศพของมาร์ติน พร้อมกับบอกว่าบ้านหลังโน้นไง ที่นั่นแหละ ฉันฆ่า หากในตอนนั้นไม่มีใครถือจริงจัง เพราะแมรี่เป็นที่รู้จักกันดีว่าคนขี้โกหก วันที่ 31 กรกฎาคม ปี 1968 เวลาประมาณ 23.10 น.ตำรวจได้พบศพกับไบรอัน โฮวี อายุ 3 ปี ศพของเขาถูกพบใต้บล็อกอิฐใกล้ละแวกบ้าน ศพของเขาถูกหมกอยู่ที่ใต้หญ้าและวัชพืชดอกไม้สีม่วง ปากมีน้ำลายปนเลือดติดอยู่ที่ศีรษะถูกทุบด้วยของแข็ง มีรอยข่วนตรงจมูก ใกล้กับศพมีกรรไกรตกอยู่ ข่มข้างหนึ่งหักและอีกข้างบิดงอ มีรอยแทงที่บริเวณต้นขาศพ อวัยวะเพศถูกเฉือนออกหายไปบางส่วน ผมถูกตัดไปหนึ่งกระจุก และมีบาดแผลที่แปลกประหลาดก็คือ เหมือนจะทำเป็นเล่นๆ เพื่อความสนุก แต่เป็นการเล่นที่สยอง บริเวณท้องถูกกรีดด้วยตัวอักษร M ซึ่งรอยนี้กระทำขึ้นหลังจากไบรอันเสียชีวิต แพทย์ชันสูตรว่าสาเหตุการตายเพราะถูกบีบคอโดยเด็ก ตรงนี้เองที่ตำรวจเอะใจเชื่อว่ามาร์ตินบราวน์ที่เสียชีวิตก่อนหน้านี้น่าจะตายด้วยสาเหตุเดียวกัน เพราะแรงบีบของเด็กน้อยกว่าผู้ใหญ่มาก ไม่เหลือรอยช้ำไว้ให้ชัดนัก และทั้งคู่ก็น่าจะโดนฆาตกรคนเดียวกันฆ่าตาย ตำรวจได้รวบรวมเด็กอายุตั้งแต่ 3-15 ปีกว่า 1,200 คน ซึ่งอาศัยอยู่ในแถบนั้น และแจกแบบสอบถามให้กับทุกคน ในบรรดาคำตอบซึ่งไม่ตรงประเด็นเท่าใดนัก กว่า 1,000 ใบ มีอยู่2คนที่น่าสงสัย 2 คนน่าสงสัยกว่าคนอื่น ในที่สุด ชื่อของแมรี่ก็นอมาก็ผุดขึ้นมาในฐานะของผู้ต้องสงสัย โดยนอมาออกอาการตื่นเต้นในการฆาตกรรม ส่วนแมรี่คอยหลีกเลี่ยงไม่รู้ไม่เห็น และมีท่าทีแปลกๆ เธอยิ้มระรื่นตลอดเวลา ราวกับเป็นเรื่องขำเต็มที่ แมรี่และนอมาถูกสอบปากคำหลายครั้ง และพวกเธอก็กลับคำให้การของตัวเองไปเรื่อยๆ ต่อมาแมรี่ให้การว่าเห็นเด็กชายคนหนึ่งมีดอกไม้สีม่วงติดตัวและถือกรรไกร หากเมื่อตำรวจสอบปากคำชายคนดังกล่าวแล้วก็พบว่าเขามีพยานยืนยันที่อยู่อันแน่นอน ข้อสงสัยจึงตกมาเป็นอย่างแมรี่ เนื่องจากลักษณะของกรรไกรซึ่งพบในที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้ถูกประกาศออกทางสาธารณชน ในที่สุดนอมาก็รับสารภาพออกมาว่า ครั้งแรกเธอบอกว่าแมรี่พาเธอไปดูศพของไบรอัน มีการพบมีดโกนซึ่งใช้กรีดท้องไบรอันตามคำให้การของนอมา ก่อนจะยอมรับในภายหลังว่าแมรี่บีบคอไบรอันต่อหน้าเธอ โดยคำให้การนี้แมรี่ถูกปลุกจากเตียงกลางดึก เพื่อนำมาสอบสวนอีกครั้ง แน่นอนว่าแมรี่ปฏิเสธคำให้การทุกประการของนอมา ไม่กี่วันต่อมาแมรี่และนอมาก็ถูกจับกุมอย่างเป็นทางการ และถูกควบคุมตัวที่สถานีตำรวจนิวคาสเซิลเวสต์เอนด์ในระหว่างนั้น แมรี่กล่าวว่านอมาเป็นคนฆ่าไบรอัน และระหว่างนั้นแมรี่เองก็ได้รับการตรวจอาการทางจิตจากนักจิตวิทยา นักจิตวิทยาให้ความเห็นผมเคยพบเด็กที่เป็นฆาตกรหลายคนแล้วนะ แต่รายที่รุนแรงและอันตรายอย่างนี้ เพิ่งจะเคยเจอเป็นครั้งแรก เธอทั้งฉลาดและรู้จักพลิกแพลง วันที่ 5 ธันวาคม ปี 1968 Mary Bell และนอร์มาถูกนำขึ้นศาล ในขณะที่นอร์มาร้องไห้อยู่บ่อยครั้ง แมรี่กลับมีท่าทีเฉย ไม่ยินดียินร้าย และตั้งใจฟังการตัดสินคดีอยู่ตลอดเวลา ในเวลานั้น ภาพของเด็กสาวที่หน้าตาดี ฉลาด ผมดำ ตาคมสีฟ้า ไร้แววสีหน้าอารมณ์ ความรู้สึก พร้อมกับตอบคำถามฉะฉานล้วนเป็นที่จดจำของบรรดาคนในศาลในวันนั้น ในศาลครอบครัวของแมรี่ก็มาฟังร่วมด้วย กล่าวกันว่าแม่ของแมรี่สร้างความวุ่นวายในศาลด้วย การทำเสียงสะอึกสะอื้นรวมถึงการวิ่งถลาออกไปนอกห้อง ทั้งๆที่กำลังมีการพิจารณาอยู่ อีกเดี๋ยวก็กลับเข้ามา ราวกับนักแสดงละครน้ำเน่า ส่วนพ่อของแมรี่ก็นั่งเงียบไม่ใส่ใจท่าทางของคนรักของเขาเลย ส่วนคำถามสำคัญ ทำไมแมรี่ถึงฆ่าเด็กสองคนนั้น แมรี่ตอบเพียงสั้นๆว่า เธอได้วิธีฆ่าคนแบบนี้เพราะจำจากโทรทัศน์ ส่วนคำถามว่าทำไมถึงต้องวาดภาพมาร์ตินบราวน์และทำลายข้าวของของเนสลี่ แมรี่ตอบว่ามันสนุกเช่นกัน มันเหมือนกับการเล่นตลกครั้งใหญ่ แน่นอนคดีนี้มีผู้คนนักข่าวมาร่วมฟังมากที่สุดในประวัติการ ในที่สุดวันที่ 17 ธันวาคม การตัดสินก็ออกมาตามความคาดการณ์ของคนส่วนใหญ่ นอร์มาถูกตัดสินไม่ให้มีความผิดจึงถูกปล่อยตัวออกมา ส่วนแมรี่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานฆ่าคนสองคน โดยไม่ได้ไตร่ตรองไว้ก่อน โทษคือควบคุมตลอดชีวิต หากเนื่องจากเธอยังอายุยังน้อย โทษจึงมีเพียงรับการรักษาทางจิตให้หายดี และปล่อยตัวในภายหลัง ทว่าทางโรงพยาบาลโรคจิตที่จะรับรองแมรี่ไว้ได้ เธอจึงถูกส่งตัวไปยังสถานกักกันเยาวชนเรดแบงก์ตั้งแต่กุมภาพันธ์ปี 1969 จนถึงพฤศจิกายนปี 1973 ปี 1977 แมรี่อายุ 20 ปี ถูกย้ายไปยังเรือนจำสไตอัน ซึ่งมีการระบบรักษาความปลอดภัยไม่ดีนัก เธอและเพื่อนแหกคุกไป ก่อนจะถูกจับได้ในอีก 3 วันให้หลัง ระหว่างทาง ครั้งนี้เธอได้ทิ้งพรหมจารีและตั้งท้องไปเรียบร้อยแล้ว เรื่องนี้แมรี่ให้การว่า ฉันแค่อยากจะแสดงให้เห็นว่าตัวเองปกติดีและสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้ก็เท่านั้นเอง 14 พฤษภาคม ปี 1980 แมรี่ถูกปล่อยตัวเมื่ออายุได้ 23 ปี โดยไม่ได้รับการเยียวยาให้หายจากอาการทางจิตเลย เธอเปลี่ยนชื่อแซ่ใหม่ รวมไปถึงการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แมรี่กลับไปอยู่กับแม่ของเธอ 4 ปีต่อมา เธอก็ได้คลอดบุตรสาวออกมาเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 1984 โดยไม่มีการเปิดเผยชื่อลูกสาว จนกว่าลูกสาวของเบลจะอายุได้ 18 ปี อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม ปี 2003 แมรี่ก็ได้เงินชดเชยจากศาลจากการฟ้องร้อง เมื่อมีคนเปิดเผยชื่อลูกสาวของเธอ แมรี่ได้เข้ามหาวิทยาลัย จบออกมาก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆ เช่น สถานรับเลี้ยงเด็ก เป็นพนักงานบริการจนคลอดบุตรหญิงในปี 1984 ที่จริงแล้ว แมรี่อยู่ภายใต้การควบคุมของเรือนจำ จนถึงปี 1992 หากเธอยังได้รับอนุญาตให้เลี้ยงลูกคนนี้ได้ ในปี 1998 แมรี่รอจนลูกสาวโตและกลับมาใช้ชื่อเดิม พร้อมกับออกหนังสือชีวประวัติของตัวเอง ไม่รู้ว่าเนื้อหามีความจริงมากน้อยแค่ไหน แต่คนส่วนใหญ่จนทุกวันนี้ยังมองว่าแมรี่เป็นคนขี้โกหกอยู่ดี ในปี 2003 แมรี่หายตัวไปจากสังคม อย่างไรก็ตาม ในปี 2009 ก็มีข่าวเกี่ยวกับแมรี่ว่า เธอกลายเป็นคุณยายแล้ว และชีวิตของเธอก็มีความสุขดี ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับ Mary Bell ฆาตกรเด็กโรคจิต เป็นไงคะ สนุกกันบ้างไหมคะ ค่ะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ เนื่องจากคดีนี้ทางช่องค้นหาจากเว็บข่าวต่างๆ หลายๆเว็บ บางคำพูดอาจจะออกเสียงผิด ไม่ถูกต้องประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ ท่านสามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปนะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสำหรับคลิปต่อไป อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ